สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยนะคะ เราจะยังคงเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 นะคะ เรื่องการผันอักษรนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาทำงานไปพร้อมๆกันนะคะครูสีน้ำจะให้นักเรียนนะคะ ไปชมคลิปวิดีโอเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนก่อนที่เราจะเข้าสู่การเรียนกันนะคะ ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ หนังสือหลักภาษาหน้าปกสีส้มเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า 81 ค่ะ ในเรื่องการผันอักษรนะคะ เราจะได้มาทบทวนนะคะ เรื่องอักษรสามหมู่ด้วยนะคะ นักเรียน นักเรียนจำกันได้หรือเปล่าคะ เราเคยได้เรียนกันไปแล้วในตอนต้นเทอมนะคะ อักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำนะคะ พอจะคุ้นๆหูกันไหมคะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรื่องแรกที่เราจะมาเรียนด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องอักษรสามหมู่นะคะ อักษรสามหมู่ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไตรยางศ์นะคะ ได้แก่อักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำนะคะ อักษรสูงเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 11 ตัวด้วยกันนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ชอฉิ่ง ฐอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา ศอศาลา สอฤๅษี สอเสือ และหอหีบนะคะ ส่วนอักษรกลางนะคะก็จะมี 9 ตัวด้วยกันค่ะนักเรียน ได้แก่กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอประตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ อักษรต่ำนะคะ จะมีเยอะนิดนึงนะคะ นักเรียนมีทั้งหมด 24 ตัวด้วยกันนะคะ มีคอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ รอลิง วอแหวน รอจุฬา และฮอนกฮูกนะคะ ทั้งหมดนี้รวมกันนะคะ ก็จะเป็นทั้งหมด 44 ตัวค่ะนักเรียน อ่ะ เมื่อกี้นี้ก็เป็นการทบทวนนะคะ เรื่องอักษรสามหมู่ไปแล้วนะคะ สูงกลางต่ำนะคะนักเรียน ต่อไปนี่เลย เรื่องสำคัญที่เราจะเรียนในวันนี้ ก็คือเรื่องการผันอักษรนะคะ การผันอักษรคือการผันคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูง อักษรกลาง หรืออักษรต่ำ ตามระดับเสียงวรรณยุกต์นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 5 เสียงด้วยกัน ได้แก่ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา โดยมีรูปวรรณยุกต์นะคะ 4 รูปด้วยกัน ได้แก่ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวานะคะสำหรับเสียงสามัญนะคะ จะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ อ่ะนักเรียนเปิดต่อไปที่หน้า 82 ค่ะ นักเรียนจะเจอเรื่องอักษรสูงนะคะ เรามาดูลักษณะของอักษรสูงนะคะ อักษรสูง คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูง เช่นคำว่าเข้า คำว่าฉัน ถอย ผู้ ฝั่ง ศาล ศิล หาม คำเหล่านี้นะคะจะผันเสียงวรรณยุกต์ได้เพียงแค่3เสียงเท่านั้นนะคะ คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวานะคะ ตัวอย่างตามตารางสีฟ้านะคะนักเรียน นักเรียนเห็นไหมคะว่าตารางจะมีทั้งหมด5ช่องด้วยกันนะคะ ช่องแรกคือเสียงสามัญ ช่องที่2คือเสียงเอก ช่องที่3คือเสียงโท ช่องที่4คือเสียงตรี ช่องที่5คือเสียงจัตวา แต่การผันอักษรสูงเนี่ยจะมีแค่3ช่องด้วยกัน เนี่ยค่ะนักเรียน มีเอกโทจัตวานะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวอย่างคำแรกนะคะ เสียงจัตวาออกเสียงว่าขาขออาขา เมื่อผันเสียงเป็นเสียงเอกนะคะ จะออกเสียงว่าขออาขาไม่เอกขา เมื่อเป็นเสียงโทจะออกเสียงแบบนี้ค่ะ ขออาขาไม่โทค่า คำต่อไปค่ะ เสียงจัตวาออกเสียงว่า ฝาย ฝออายอฝาย เมื่อเป็นเสียงเอกจะออกเสียงแบบนี้ค่ะ ฝออายอฝายไม่เอกฝ่าย เป็นเสียงโทจะออกเสียงแบบนี้ค่ะนักเรียน ฝออายอฝายไม่โทฝ้าย นะคะคำต่อไปเสียงจัตวาออกเสียงว่า ผึงผออึงอผึง เมื่อเป็นเสียงเอกจะออกเสียงแบบนี้ค่ะ ผออึงอผึงไม่เอกผึง เป็นเสียงโทจะออกเสียงแบบนี้ค่ะผออึงอผึงไม่โทพึ่ง และตัวอย่างคำสุดท้ายนะคะคำว่าหอยหออยหอย เป็นเสียงเอกจะออกเสียงแบบนี้ค่ะนักเรียนหออยหอยไม่เอกหอย เมื่อเป็นเสียงโทจะออกเสียงแบบนี้ค่ะหออยหอยไม่โทห้อย นะคะ ประมาณนี้นะคะ ตามตัวอย่างในตารางอ่ะต่อไปเรามาดูค่ะ ขออาขา ขออาขาไม่เอกขา ขาก็เป็นผักชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ ต่อไปขออาขาไม่โทค่า ค่าคำนี้ขอไข่สระอาไม่โท แปลว่าตัวฉันนะคะ ฉันเองนะคะ แบบนี้ตามในรูปภาพอ่ะต่อไปตัวอย่างนะคะ ในภาพคือการกำลังเผาปลาอยู่บนเตาใช่ไหมคะผอเอาเผา พอเป็นเสียงเอกนะคะ จะออกเสียงผอเอาเผาไม้เอกเผา เมื่อเป็นเสียงโทจะออกเสียงผอเอาเผาไม้โทเผ้า เผ้าตัวนี้แปลว่าผมนะคะ เส้นผมเนี่ย เส้นผมที่อยู่บนหัวเรานะคะ อ่ะทีนี้สิ่งที่นักเรียนต้องจำก็คือข้อสังเกตนะคะ พื้นเสียงของอักษรสูงเป็นเสียงจัตวา ซึ่งจะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ ตามในตัวตารางตรงนี้ค่ะนักเรียน ตารางตรงนี้ ตารางสุดท้ายที่เป็นส่วนของเสียงจัตวานะคะ สังเกตได้ว่าด้านบนของคำแต่ละคำนะคะ จะไม่มีรูปวรรณยุกต์ให้เราได้เห็นนะคะ ตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ของการผันอักษรสูงนะคะนักเรียน ผ่านไปแล้วนะคะ1ลักษณะนะคะ ต่อไปจะเป็นการผันอักษร อักษรกลางค่ะนักเรียน นักเรียนเปิดไปที่หน้า 83 นะคะ อักษรกลางคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลาง เช่นคำว่าไก่ จ้อง ดู เต่า ใบ ปอ อ่อน คำเหล่านี้นะคะจะผันเสียงวรรณยุกต์ได้ครบทั้ง5เสียงเลยนะคะ โดยมีรูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์ตรงกัน ดังตัวอย่างในตารางต่อไปนี้ ช่องแรกนะคะเป็นเสียงสามัญ ช่องที่2เป็นเสียงเอก ช่องที่3เป็นเสียงโท ช่องที่4เป็นเสียงตรี ช่องที่5เป็นเสียงจัตวา เวลาออกเสียงนะคะคำแรกอ่านว่าเกากอเอาเกา พอเป็นเสียงเอกจะออกเสียงว่ากอเอาเกาไม้เอกเกา เมื่อเป็นเสียงโทนะคะจะออกเสียงว่ากอเอาเกาไม้โทเก้า เป็นเสียงตรีจะออกเสียงว่ากอเอาเกาเกาไม้ตรีเกา เมื่อเป็นเสียงจัตวาจะออกเสียงว่ากอเอาเกาไม้จัตวาเก๋า นักเรียนออกเสียงตามคุณครูนะคะ เกา เก่า เก้า เก๋า เก๋า นะคะ แบบนี้ต่อไปเป็นคำว่าแตง แต่ง แต้ง แตง แตง นะคะ ต่อไปเป็นคำว่าปุย ปออุยอปุย เมื่อเป็นเสียงเอก ปุ๋ย เป็นเสียงโท ปุ้ย เป็นเสียงตรี ปุ้ย เป็นเสียงจัตวา ปุ๋ย ปุย ปุ๋ย ปุ้ย ปุ้ย ปุ๋ย นะคะตัวอย่างคำสุดท้ายในตารางนะคะ ออกเสียงว่าออน ออนออน เป็นเสียงเอก ออกเสียงว่าอ่อน เป็นเสียงโท ออกเสียงว่าอ้อน เป็นเสียงเตีย ออกเสียงว่าออน เป็นเสียงจัตวา ออกเสียงว่าอ่อน ออน อ่อน อ้อน อ้อน อ่อน นะคะ อันนี้ก็ตัวอย่างนะคะเรามาดูค่ะนักเรียน ตัวอย่างตามคำตามรูปภาพนะคะ คำแรก แตงกวา แต่งตัว บาน บ้าน เกาขา เก่าแก่ เก้าอี้ ปลาเก๋า ข้อสังเกตนะคะ พื้นเสียงของอักษรกลางนะคะ เป็นเสียงสามัญซึ่งไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ พื้นเสียงของอักษรกลางเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ให้เห็นนะคะ ก็คือตรงไหนเอ่ย คือตรงนี้ค่ะนักเรียน ไม่มีวรรณยุกต์อยู่บนข้างบนคำนะคะ ตรงนี้ย้ายตารางมาอยู่ที่เสียงสามัญแล้วนะคะสำหรับอักษรกลาง ต่อไปนักเรียนเปิดไปที่หน้า 84 ค่ะ อักษรต่ำ อักษรต่ำนะคะคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำ เช่นคำว่าควาย ค้อง เงา ช้อน แพร ชวน นก พาน แมว ยิ้ม คำเหล่านี้จะผันเสียงวรรณยุกต์ได้เพียงแค่ 3 เสียง คือเสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตีนะคะ ตัวอย่างตามตารางเลยค่ะนักเรียน นี่เลย 3 เสียงตามที่เขาบอกนะคะอ่ะเรามาดูกันทีละคำทีละช่องนะคะ ช่องแรกนะคะ เสียงสามัญ ช่องต่อมาคือเสียงโท และช่องต่อมาคือเสียงที เสียงตีนะคะ ขออภัยด้วยค่ะนักเรียน อ่ะเรามาดูคำแรกนะคะ คำแรกคือคำว่าคำ คออำคำ เมื่อเป็นเสียงโทนะคะ คออำคำ คำไม้เอกค่ำ นักเรียนสังเกตดูนะคะ เสียงเนี่ยจะเป็นเสียงโท แต่รูปวรรณยุกต์ข้างบนเนี่ยเป็นไม้อะไรคะ เป็นไม้เอกใช่ไหม ไม้เอกขีดเดียวแบบนี้นะคะ อ่านว่าค่ำนะคะ ค่ำ ต่อไป คออำคำ คำไม้โทค้ำ รูปนะคะ รูปวรรณยุกต์เป็นไม้โท ไม้โทนะคะ แต่เสียงเป็นเสียงตีนะคะ คำต่อไปค่ะนักเรียน พออายอพาย เสียงโทนะคะ ออกเสียงแบบนี้ค่ะ พออายอพายไม้เอกพาย รูปวรรณยุกต์เป็นไม้เอกนะคะ แต่ออกเสียงเป็นเสียงอะไร เสียงโทใช่ไหมคะ ต่อไป เสียงตีนะคะ พออายอพาย ไม้โทพายนะคะ เสียงเป็นเสียงตีนะคะ แต่เขียนในรูปวรรณยุกต์ไม้โทค่ะนักเรียน คำต่อไปนะคะ ออกเสียงว่ารอน เป็นเสียงโท ออกเสียงว่าร่อน เสียงเป็นเสียงโท แต่รูปวรรณยุกต์เป็นไม้เอกนะคะ ต่อไปเสียงตีออกเสียงว่าร้อน เสียงเป็นเสียงตี แต่รูปวรรณยุกต์เป็นไม้โทนะคะคำสุดท้ายในตัวอย่างในตารางค่ะนักเรียนออกเสียงว่าเรา เมื่อเป็นเสียงโทนะคะ จะออกเสียงว่าเล่า เล่าในที่นี้เอาไว้ใช้แบบเล่าเรื่องเล่านิทานใช่ไหมคะ เสียงเป็นเสียงโท แต่รูปวรรณยุกต์เป็นไม้เอก และเสียงตีนะคะ จะออกเสียงว่าเล้า เสียงออกเสียงว่าเล้า รูปวรรณยุกต์เป็นไม้โทนะคะ แต่ออกเสียงเป็นเสียงตีนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของคำนะคะ ผันเสียงอักษรต่ำนะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างคำตามรูปภาพนะคะคำแรกคำว่าทองคำมืดค่ำสวยงาม ง่ามไม้ เล่านิทาน เล้าเป็ด ข้อสังเกตนะคะ ตรงนี้นักเรียนต้องจำให้ดี พื้นเสียงของอักษรต่ำเป็นเสียงสามัญซึ่งไม่มีรูปวรรณยุกต์ นี่เลยนะคะ เสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์อยู่ข้างบนนะคะอันนี้ก็คือเอกลักษณ์ของอักษรต่ำนะคะคำที่เป็นอักษรต่ำนะคะอ่ะทีนี้ก็ต้องยอมรับนะคะนักเรียนว่าเรื่องการผันอักษรเนี่ยค่อนข้างที่จะยุ่งยากซับซ้อนนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดนักเรียนตั้งใจนะคะ นักเรียนก็จะเข้าใจได้ง่ายนะคะ นักเรียนก็สามารถดูคลิปวิดีโอของครูสีน้ำย้อนหลังนะคะ ดู2รอบ3รอบก็ได้ ยิ่งดูหลาย ๆ ครั้งนักเรียนก็ยิ่งเข้าใจมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะอ่ะจบไปแล้วสำหรับเนื้อหาเรื่องการผันอักษรนะคะ อักษรทั้ง3หมู่นะคะ อักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำนะคะ ต่อไปก็เมื่อนักเรียนดูวิดีโอจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ เตรียมแบบฝึกหัดนะคะ ภาษาไทยหน้าปกสีม่วงขึ้นมา แล้วก็เตรียมดินสอขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันค่ะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 70 นะคะ ดูข้อที่ 5 นะคะ ให้นักเรียนเลือกคำในวงเล็บนะคะ มาเติมลงในช่องว่างให้ประโยคสมบูรณ์นะคะ มีทั้งหมด 6 ข้อด้วยกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูประโยคในข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 เจ้าแต้มแอบกินกุ้ง แล้วก็มีช่องว่างนะคะ ที่แม่ตากไว้ ทีนี้เรามาดูคำในวงเล็บนะคะ เขามีคำมาให้เรานะคะ เป็นคำสามคำนะคะสามคำนี้ก็เป็นคำสามเสียงนะคะ มีคำว่า หอแองอแหง หอแองอแหงไม่เอกแห่ง หอแองอแหงไม่โทแห้ง ในข้อที่1นี้นะคะ ประโยคก็คือเจ้าแต้มแอบกินกุ้ง มีคำว่าแหง แห่ง แห้ง เราสมควรที่จะเลือกคำไหนมาเติมคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ ก็คือคำว่าแห้งนั่นเองนะคะ นักเรียนก็เขียนคำว่าแห้งลงไปในช่องว่างเลยค่ะ แล้วเรามาอ่านให้เป็นประโยคอีกหนึ่งรอบนะคะ เจ้าแต้มแอบกินกุ้งแห้งที่แม่ตากไว้นะคะอ่ะไปที่ข้อ2ค่ะนักเรียน ข้อที่2คำว่าจุดๆภาษาถิ่นเหนือแปลว่าพูด มีคำในวงเล็บมาให้ดังนี้ค่ะ อู อู่ อู้คำที่ถูกต้องที่จะถูกนำมาเติมก็คือคำนี้ค่ะคำว่าอู้ค่ะนักเรียน เขียนลงไปในช่องว่างเลยนะคะ อ่านเป็นประโยคได้ว่าคำว่าอู้ ภาษาถิ่นเหนือแปลว่าพูดนะคะ ต่อไปข้อที่3เวลาเดินจุดๆผู้ใหญ่ต้องเดินก้มหลังให้เรียบร้อยนะคะ มีคำว่าผาน ผ่าน พ่านคำที่เราจะเลือกมาเติมนะคะ ก็คือคำว่า ผ่านนั่นเองค่ะ เขียนลงไปในช่องว่างเลยค่ะนักเรียน ลองมาอ่านเป็นประโยคนะคะ เวลาเดินผ่านผู้ใหญ่ต้องเดินก้มหลังให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปข้อที่4พ่อสวมจุดๆเท้าไปขุดดิน เป็นจุดๆเพื่อปลูกต้นไม้อ่ะมีคำมาให้ในวงเล็บ3คำแต่เราจะใช้2คำนะคะ เพื่อมาเติมในประโยคให้สมบูรณ์ พ่อสวมจุดๆแล้วคำว่าเท้า ข้างหน้าคำว่าเท้าจะต้องเป็นคำนี้ค่ะนักเรียนคำนี้เลยค่ะคำว่ารองนะคะ เพราะว่าอ่านรวมกันแล้วก็จะเป็นคำว่ารองเท้าไงคะทีนี้ช่องว่างที่2นะคะ พ่อสวมรองเท้าไปขุดดินเป็น เพื่อปลูกต้นไม้เป็นร่องค่ะนักเรียนร่องนะคะรอองอรองไม่เอกร่องนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาอ่านเป็นประโยคนะคะพ่อสวมรองเท้าไปขุดดินเป็นร่องเพื่อปลูกต้นไม้นะคะต่อไปข้อที่5น้องปวดจุดๆตอนไปจุดๆเที่ยว มีคำมาให้3คำเหมือนเดิมนะคะแต่เราต้องใช้เติม2ช่อง2คำด้วยกันนะคะอ่ะดูคำที่อยู่ในวงเล็บนะคะมีคำว่าทองท่องท้องเราจะ เติมอะไรลงไปในช่องว่างแรกนะคะ น้องปวด ปวดอะไร ต้องเป็นคำนี้ค่ะนักเรียน ปวดท้องนะคะ ทอองอทอง ไม้โทท้อง ตอนไป จุดจุดจุดแล้วตามด้วยคำว่าเที่ยว ไปท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ อ่านได้เป็นประโยคดังนี้ค่ะ น้องปวดท้องตอนไปท่องเที่ยวนะคะ อ่ะเรามาดูที่ข้อ 6 ค่ะนักเรียน แม่ตากผ้าสีจุดๆๆพ่อนั่งอ่านจุดๆๆในหนังสือพิมพ์ ส่วนลูกกินจุดๆๆในครัว โอ้โห ประโยคนี้เราต้องใช้ทั้งหมด 3 คำที่เขามีมาให้เลยนะคะอ่ะเราไปดูคำในวงเล็บนะคะ มีคำว่า ขาว ข่าว ข้าว เรามาดูช่องว่างแรกนะคะ แม่ตากผ้าสี สีขาวค่ะนักเรียน พ่อนั่งอ่านข่าว ในหนังสือพิมพ์ ส่วนลูกกิน กินข้าวค่ะ กินข้าวในครัวนะคะ อ่านเป็นประโยคดังนี้ค่ะ แม่ตากผ้าสีขาว พ่อนั่งอ่านข่าวในหนังสือพิมพ์ ส่วนลูกกินข้าวในครัวนะคะอ่ะต่อไปค่ะนักเรียนไปที่ข้อ 6 นะคะ ให้นักเรียนคัดคำต่อไปนี้ ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามคำละ 2 ครั้งค่ะคำที่ 1 อ่านว่าแข่งขัน คำที่ 2 เชื้อเชิญคำที่ 3 กวยจับคำที่ 4 ทางม้าลายอ่ะเรามาคัด ลายมือไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เปิดหน้าต่อไปเลยค่ะนักเรียนหน้า 71 เราจะมาบันทึกสรุปความเข้าใจไปพร้อมๆกันเลยนะคะ การฝึกอ่านและการเขียนคำที่มีรูปวรรณยุกต์และ เสียงวรรณยุกต์ต่างๆทำให้ฉันเข้าใจว่า อักษรสูงผันได้ 3 เสียง ได้แก่เสียง เอก โท จัตวา รูปวรรณยุกต์กับเสียงวรรณยุกต์ตรงกันนะคะ อักษรกลางผันได้ 5 เสียง ได้แก่เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวานะคะ รูปวรรณยุกต์กับเสียงวรรณยุกต์ตรงกัน ต่อไปอักษรต่ำผันได้ 3 เสียง ได้แก่เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรีนะคะ รูปวรรณยุกต์กับเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกันนะคะ ต่อไปค่ะ หน้า 72 ให้นักเรียนใช้ดินสอระบายลงในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวง ข้อที่ 1 คำในข้อใดมีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูงทั้งหมด 1. ผงถ่าน 2. เล้าไก่ 3. ข้าวโพด คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือคำว่าผงถ่านนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 ข้อใดมีคำที่ผันเสียงวรรณยุกต์ได้ครบ 5 เสียงทุกคำ 1. เฉา ตั๋ว แล้ว 2. เต่า อ่าง ปาน 3. เสือ กาง ดำ คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือ ข้อที่ 2 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 คำในข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์ เสียงเอก เสียงโทตามลำดับนะคะ 1. แม่ ผ้า 2. สายหน้า 3. โอ่งร้าง คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ 2 ค่ะคำว่าสายกับคำว่าหน้านะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์เสียงเดียวกันทุกคำ 1. พ่อแม่ 2. บ้านไม้ 3. แก้วน้ำ คำตอบที่ถูกต้องก็คือคำตอบที่ 1 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ อักษรหมู่ใดที่มีรูปวรรณยุกต์กับเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกัน 1. อักษรสูง 2. อักษรกลาง 3. อักษรต่ำ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ อักษรต่ำนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 ข้อใดอ่านออกเสียงวรรณยุกต์โททุกคำ 1. แม่ค้า 2. เต้าหู้ 3. กุยช่าย คำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่าเต้าหู้นะคะ ข้อที่ 2 นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 7 คำว่าตั๋ว มีเสียงวรรณยุกต์เหมือนกับคำในข้อใด 1. พราน 2. ราย 3. เสา คำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่าเสานั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไปข้อที่ 8 คำว่าน้ำส้มมีวรรณยุกต์ใด ข้อที่ 1 โทกับโท ข้อที่ 2 ตรีกับโท ข้อที่ 3 ตรีกับตรีนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ มีเสียงวรรณยุกต์เสียงตรีและเสียงโทคำตอบที่ 2 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 9 นะคะคำในข้อใดผันวรรณยุกต์แล้วมีความหมายทุกคำ 1. นำ 2. ทา 3. หิน คำตอบที่ถูกต้องก็คือทออาทานะคะคำตอบในข้อที่ 2 ต่อไปค่ะข้อ 10 นะคะ ข้อใดเติมรูปวรรณยุกต์ได้ถูกต้อง อ่ะข้อนี้ คุณครูสีน้ำจะไม่ออกเสียงให้นักเรียนฟังนะคะ แต่ให้นักเรียนดูไปทีละข้อนะคะอ่ะเรามาดูนะคะคำตอบข้อที่ 1 นักเรียนดูค่ะ ถูกต้องไหมอ่านว่าอะไรเขาเติมวรรณยุกต์ถูกต้องหรือเปล่าคำตอบข้อที่ 2 ค่ะ อ่านออกเสียงว่าอะไรคะ เติมวรรณยุกต์ข้างบนถูกต้องไหม แล้วก็คำตอบที่ 3 ค่ะ ดูนะคะ พยางค์แรกนะคะ เติมถูกต้องไหมพยางค์ที่ 2 ถูกต้องไหมอ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูสีน้ำจะพานักเรียนออกเสียงนะคะคำตอบที่ 1 นะคะ ออกเสียงว่าชุ่มชื่น คำตอบที่ 2 นะคะ ออกเสียงว่าตุกกตา คำตอบที่ 3 นะคะ ออกเสียงว่ากวยเตี๋ยว คือคำตอบที่ 2 กับคำตอบที่ 3 เนี่ยที่ครูสีน้ำออกเสียงไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแปลกไปแล้วนิดนึงใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนก็เดาได้ง่ายๆเลยค่ะว่า ข้อที่ถูกต้องก็คือต้องเป็นข้อที่ 1 นะคะคำว่าชุ่มชื่นอ่ะทีนี้ คำว่าตุกตากับกวยเตี๋ยวเนี่ยมันผิดตรงไหน คำนี้นะคะ ตรงนี้ไม่ใช่ไม้โทนะคะ ต้องเติมตัวนี้ค่ะ นี่ ไม้ตีนั่นเองนะคะ ส่วนคำตอบที่ 3 นะคะคำว่าก๋วยเตี๋ยว พยางค์แรกนะคะ ข้างบนหายไปนะคะ ต้องเติมตัวนี้ค่ะ จัตวานะคะ โอเคค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในเช้าวันอังคารนะคะ สวัสดีค่ะ